สวัสดีค่ะมื้อนี้วันแม่เนาะค่ะ เพชรกะขออวยพรให้แม่ทุกๆคนในโลกนี้ขอให้มีแต่ความสุขและสมหวังคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะให้มีความสุขในหน้าที่ของการเป็นแม่เนาะค่ะเนาะเพชรก็บ่มีอะไรมากค่ะอยากจะบอกว่า สิ่งที่เฮาฮู้ว่าค่าน้ำนมมีค่าที่สุดนั่นก็คือตอนที่เฮาตั้งท้องค่ะ ตั้งท้องรู้สึกภูมิใจรู้สึกอ้อ ได้เลี้ยงลูกรู้สึกว่าทำหน้าที่แม่นี่อ่า ก็หน้าที่แม่นี่หน้าอ่าความเป็นแม่น่ะมีค่ามหาศาลค่ะลูกจะกินลูกจะนอนลูกเจ็บลูกป่วยให้ให้เฮาคิดฮอดแม่ขนาดเด้ค่ะสมัยตะกี้ดื้อแต่กับแม่บ่เชื่อฟังแม่ค่ะมาซุมื้อนี้อยู่ห่างไกลค่ะแม่อยู่เมืองไทยเพชรก็อยู่นอร์เวย์เนาะคิดถึงแม่ซุมื้อ แล้วก็เพื่อที่ว่าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแม่นบ่ล่ะค่ะ
Mm.
อืมเพชรก็ขอฝากไว้นะคะคลิปนี้ขอให้แม่ค่ะอ่าอักเซลคันดูโกลิดอย่างเงี้ย คลิปนี้เพชรขอฝากให้แม่ให้แม่มีความสุขเสมอแม่อุดรค่ะถึงคอยอยู่ไกลถึงคอยดื้อกับเจ้าถึงคอยว่าเจ้าหรือว่าอ่าเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใดคอยขออโหสิกรรมเด้อค่ะเด้ออโหสิกรรมอยู่ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ข้างๆกันเด้อค่ะ
Nei.
นั่นล่ะค่ะมา มาเบิ่งเพลงนี้ค่ะเพชรขอฝากให้แม่อุดรที่อยู่ห่างไกลคอยฮักแม่แห้งเด้อค่ะเด้ออีกบ่ดนเฮาก็สิเจอกันค่ะอดใจรออดใจรอค่ะ รักแม่ที่สุดเลย นั่นล่ะค่ะความฮักความห่างไกลเฮ็ดจังไดก็ฝากความเป็นแม่สายใยแห่งรักพวกเฮาไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพชรเชื่อเสมอว่าแม่หลายๆคนแม่ๆทุกคนก็อยากให้ลูกมีความสุขและสมหวังอยู่ดีกินดีมากกว่าจะให้โตเจ้าของนี่ค่ะ อ่าได้ในสิ่งนั้นค่ะนั่นคือการเสียสละค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากให้แม่ให้แม่มีความสุขเสมอแม่อุดรค่ะถึงคอยอยู่ไกลถึงคอยดื้อกับเจ้าถึงคอยว่าเจ้าหรือว่าอ่าเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใดคอยขออโหสิกรรมเด้อค่ะเด้ออโหสิกรรมอยู่ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ข้างๆกันเด้อค่ะ
Nei.
นั่นล่ะค่ะมา มาเบิ่งเพลงนี้ค่ะเพชรขอฝากให้แม่อุดรที่อยู่ห่างไกลคอยฮักแม่แห้งเด้อค่ะเด้ออีกบ่ดนเฮาก็สิเจอกันค่ะอดใจรออดใจรอค่ะ รักแม่ที่สุดเลย